นลี่
เออฮัลโหลฮักเออ ทบกันเทียงเอานะ น้ำหยัดจุงจูก้องมูจุงหาเฮ็ดให้สูได้เฮาเสาเลยฮู้มาทบกันเหมือนผ้าผ่านพีปันเต้ลงอะ ตาลีใครให้เป็นจังนั้นน่ะเนาะว้าว จุบเฮาเลยฮักเออเฮาเตหุงมาคือล้อถดแตบเปียกสมามันแอบกันก็เฮาเตไว้เหมือนว่าหดน้ำเดินหาอย่าไปให้มันหมดมันชานั่นกว่าน้องก็ อู้ น้องยิงไตเขาอย่าไปเยิงนะโกคือสูมวย ยู
อ๋อ
ดังหักเขาในเหมือนหนังหมอกควายนอนเหลียงเหลียงและเขาก็เหมือนหนังน้ำหมอกอ่อนเล็กๆนั่น หักแมนสู หักแมนสูเดียวมาปั่นน้ำเจ้งเขาจกไอ้
คาไว้นะห้องกวนเอามาจอยไว้ไว้รู้
อืมอืม จองแค่หลุดเล่นยาหรือ อ่ำมา ป้อนั้นปืนกลางตำโหใจเอารู้เอาก็เมียนจูเอาหลอกคำใน วัดโลย
อิฟคิกในหันนะ
อ๋อ เฮ้ยไอ้ชุกชักจะ
กึดนะ
เต็งกระโดดกระเตียงละกำนั้น
ยกมือมาขึ้นละ
จึงสือว่าให้เก่าเกิดในหลาย
อ่าพวกนั้นก็มลูกกึดเอาอะ สูญญาญอบเหี่ยวนะ
อำนะ อำใจข้าเขาหลงข้าเขาเต็มมูลองสังค่ะ ไล่ก้วยเขาได้หับตั้งพิษ เก่าในอาเหตุพิษสุขให้หูก็ต้องมาแล้ว เขาดีสังที่คาลาใน โอ้ยเขาดีสังคาลาใน
อืมหุ่งก่อนนะเขาเตียวเปลี่ยนกลยอบไปแหละสอกตัวมันนะ
โอ้แต่นี่มีคนถ่ายวิดีโอไว้เนาะ
อืมกำลังนำมือไว้
ฮ่าถามแต่ไม่ปอกเฮือนแถวนะไม่ก็เอาตายลี
อีสังละมอเล่
ก็หาของยับและอนากาศเขียวที่สวนซื้อนั่นนะ
เฮาก็กะเอาข่าวนะมอเล่เฮาเคยข่าวในที่เออสุปองมือหาไม่สุละ
อ่าอามูนะแพ็กกี้ก้วยกะโหนะฮาวา
นี่ลองหัวหน้านั่นฮัดติขึงกลางก้วยจึกไว้ก่อนนะ
อืมอืม
มันตาพางึบลงอันนึง
โอ้ยอย่าจกลึกนะหลวง
ปีใส่รถถีบ
เนี่ยมีสังได้มา
โอ้
ปานเอาเจียมใส่ท้อง
ยากลางกวนอัน
เออเอออีสังไรเออ
ตามลัน
อันโลไก่ยางก็มีคันเอหัวหน้า
เต้ากว่าไผ่ชายแทงอินดูตึกคือกันนะตรงนั้นนั่นนั่นนั่น
เจ้าไหนก็มีผู้ที่ปองให้
ตั้งเรียนหลอดเออนั่น
อีสังไม่นะ
ข้าต่ำยำหันในปอกก่อนนาน
ป้าหมอถาโลให้ข้าด้วย
ข้ามีไว้ควางมันหัวนั่น
หากมีหัวหันคาราเบเฮาไหน
ใจเตี้ย
โอ้โอ้
มีเกาตีลงเนี่ยอายกมือหัดมาเกามีเกากว่านั่น
เออเอออยู่ว่าสุดได้ใครคูณในก็อย่าไปมองซื้อ จือก็ชูป้อเอากันยาว จ่องเจ็บคือละเอ๊ะ
กว่าเงาละ
อ่าเฮ้ยจับกันเอาหูได้
อาลุย
ปิกพักดูปิกพักดูปิกพักดูตอกไม่ไม่เปลี่ยนตอกไม่ตอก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 แข้งตอกแข้งตอกแข้งตอกหลายจันตอกหลายทับตอกหลายทับตอกหลายทับโอ้มันเข้าได้โอ้มันเข้าได้ใส่เชียงเฮือกำใน มาแทงน้ำมันน้ำ อร่อยตกใจ
เจ้าไปกองแล้วคิดคิดเอามือดันเออโห รอบนั้นเขาจะยื้อไหน
เฮ็ดป่วยแล้ว